มาสาโพด
สิลงเลี้ยว สิลงเลี้ยว อันขออนุญาตเด้อปู่เด้อ
สวัสดีพี่น้อง มาเด้อ มากินข้าวนำกัน
สวัสดีพี่น้องคนละ
อันสวัสดีพี่น้อง เดี๋ยวจะพี่น้องข้างบ้าน
ครับ นี่เด้อปู่เพิ่นนั่งอยู่นี่ล่ะ ครับ สาธุ แม่จ้ำ อันนี้แม่จ้ำ เพิ่นเป็นแม่จ้ำหมู่เฮาหมู่เดียวกันนะครับ พี่น้องผม แม่ใหญ่ผม แม่ใหญ่ผม อันนี้แม่ใหญ่ผม นี่แหละครับ อยู่ตะปูน่ะ แม่ใหญ่ผม ผม ว่าเด้อครับเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่น นี่ครับ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง ว่ากันไปอยู่ตะปูครับ เลี้ยงตะปูบ้านมื้อนี้ครับ วันพุธ วันพุธที่ 12 เอ้ย วันพุธขึ้น 12 ค่ำ เดือน 2 วันพุธ วันพุธแรม โอ้ย ขึ้นครับ ขึ้น 12 ค่ำ เดือน 2 พี่น้อง เดี๋ยวปู่เพิ่นอยู่นี่แหละครับผม เอา ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนเด้อครับเด้อ